สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มากินข้าวด้วยกันนะครับ ทำปลาราดพริกครับ อันนี้เป็นปลานิลนะครับ เมนูง่ายๆ แต่นี้มีขายกับปลาครับ เอามากินด้วยกันนะครับ อันนี้ใส่ซอสมะขามเปรี้ยวๆ นิดๆ กัน กินได้เหมือนกันละ ปกติเมนูนี้ก็ไม่เคยได้ทำ อันนี้ 58 บาทตัวนี้ ไม่ถึงโล ก็ใกล้โล 85 บาทปลานิลที่นี่ ถือว่าอร่อยเลย ทำไม่ยาก เปรี้ยวกลมกล่อมดี ซอสมะขามไม่ต้องใส่มาก เดี๋ยวเปรี้ยวแรง กระเทียมกับพริกนี่คลุกเข้ากัน เจียวไปพร้อมกันเลย เติมซอสมะขาม เติมน้ำตาล เติมน้ำปลา น้ำปลากับน้ำตาลใส่เท่าๆ กัน แค่นั้นเอง แบบนี้เลย <laughs> เปรี้ยวมาก ใส่มาก แล้วก็ใส่นิดนึงก่อน ชิมรสชาติก่อน พอถ้าใส่เปรี้ยวไปแล้วมันแก้ยาก นี่เมนูนี้ก็เรียกว่าปลานิลราดพริก อีสานก็เริ่มเกี่ยวข้าวกันแล้วว่าเนี้ย ถึงฤดูกาล อากาศก็เริ่มเย็นด้วย เช้าๆ ก็ 10 องศามาเลย ถือว่าใช้ได้ ถ้าเป็นแถวใต้ก็ปลากะพงไปเลย แต่นี่หาปลากะพง มันเป็นปลากะพงเลี้ยงอะครับ มันกินไม่ค่อยหรอยเท่าไหร่ ถ้าคนเคยกินปลากะพงที่ว่าเขาเอามาจากเล มันรู้เลยว่ารสชาติมันต่างกันมากครับ ลองหากินดูนะครับ ถ้ามันอยู่แถวใต้มันก็ได้เปรียบอีกไปนั่นแหละ ทำวิธีเดียวกัน แต่ปลากะพงน่าจะเนื้อหวานกว่า ปลานิลมันได้เนื้อเยอะ น้ำราดฉ่ำๆ อร่อยมาก เอา กลิ้งอยู่นั้นปลานี่กัน <laughs> เดี๋ยวแต่เลือกไว้กินหลังไหม ลองไปทำดูนะครับ ทำไม่ยากครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ครับ สวัสดีครับ